สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ผมเชื่อว่าใครหลายคนรอคอยการกลับมาทำตลาดของทางฝั่ง KTM Thailand ก่อนหน้านี้หลายๆปีมาเลยทางคุณค่าก็เคยทำตลาดและถูกยุติลงไป เป็นทาง เวสเปียริโอ มาทำตลาดต่อในชื่อ Burn Rubber แต่ทว่าเรื่องรายละเอียดทางธุรกิจก็ไม่ลงรอยกันอีก จนทำให้ต้องยุติการทำตลาดไปอีกเช่นเดียวกัน และล่าสุดภายในปี สองพันยี่สิบ นี้ ก็ได้ KTM Thailand เจ้าใหม่มาทำตลาด ภายใต้ชื่อบริษัท VROOM ซึ่ง VROOM จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ สาม แบรนด์ด้วยกัน อันดับแรกเลยก็คือ Bajaj ที่กำลังทำตลาดอยู่ณขณะนี้ แล้วก็ KTM กับ Husqvarna ซึ่งในงาน Motor Show ที่ผ่านมาครับ ทาง VROOM ก็ได้ขนรถทั้ง สาม แบรนด์ไปโชว์ตัวในงานด้วย แต่ทว่าแม้ Bajaj จะทำตลาดประกาศราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ทางฝั่งของ KTM และ Husqvarna นั้นก็ยังไม่มีการประกาศราคาจำหน่ายออกมาเลย ล่าสุดทาง VROOM ได้ยืนยันแล้วครับว่าพวกเขาจะประกาศราคาจำหน่ายของ KTM Thailand ด้วยกันเกือบ สิบ โมเดล ภายในวันพฤหัสหน้าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยโมเดลที่มีการประกาศราคาจำหน่ายจะประกอบไปด้วยกัน สาม ตระกูลนั่นก็คือตระกูล อาร์ ซี Series เป็น อาร์ ซี สองร้อย และ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ ตระกูล Duke ประกอบไปด้วย Duke สองร้อย Duke สามเก้าศูนย์ และ Duke เจ็ดเก้าศูนย์ และตระกูลสุดท้ายเป็นตระกูล Adventure ประกอบไปด้วย Adventure สองห้าศูนย์ Adventure สามเก้าศูนย์ Adventure เจ็ดเก้าศูนย์ และ Adventure เจ็ดเก้าศูนย์ อาร์ ราคารถทั้ง เก้า โมเดลนี้จะประกาศออกมาที่เท่าไหร่ และจะถูกกว่าสมัยที่ Burn Rubber ทำตลาดหรือไม่ ไว้เรามาอัปเดตไปพร้อมๆกันครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ก็ขอฝากเพื่อนๆครับ เข้าไปกดไลค์และติดตามแบบ See First เอาไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ